อ่า อุ่นจริงๆเลย พอน้ำร้อนซึมเข้าไปในร่างกายแล้ว เหมือนกับว่าความเหนื่อยล้าจากการเดินทางหายเป็นปลิดทิ้งเลยแฮะ เออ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 คุณคุณจูน่า ที่นี่มันอ่างผู้ชายนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาเหมาแล้วเข้าไปแช่ด้วยกันเป็นครอบครัวดีไหม แน่นอนว่าที่แช่กันน่ะ ก็จะมีฉัน ดาลิง พี่ไอ และพี่จูน่าสี่คนนะนะ เพราะฉะนั้นแล้ว ตัวของท่านเขาเรียกฉันว่าจูน่าห้วนๆเถอะค่ะ <laughs> อย่างนั้นเหรอคะ คุณจูน่านั้นยิ้มอย่างสงบให้กับโซมะที่กำลังพยายามแก้ตัวอย่างสุดชีวิต เรื่องนั้นขอเถอะนะ น้ำผลไม้เนี่ยไม่ได้ใส่แอลกอฮอล์ไว้แท้ๆ แต่กลับรู้สึกเวียนหัวขึ้นมาแทบจะหน้ามืดซะเดี๋ยวนี้แล้วเนี่ย จากนั้นโซมะก็ได้เอ่ยต่อออกไปอีกว่า แต่ก็ยังไม่ได้เป็นพันธมิตรกันนะนะ ฉันน่ะรู้จักครูมากเกินไป ก่อนที่จะได้เป็นพันธมิตรกันน่ะ <laughs> ในอนาคตท่านจะมีภรรยาถึงห้าคนเลยนะคะ มาแบ่งกันเป็นหกส่วนให้เท่าๆกันเถอะค่ะ ในขณะที่โซมะกำลังรู้สึกโล่งใจนั้น จู่ๆทัศนวิสัยของเขาก็พร่ามัว คุณจูน่า อะ รู้สึกตัวแล้วเหรอคะ <laughs> ว่าแต่เลิกเรียกจูน่าแล้วเหรอคะ เพราะฉะนั้นเก็บไว้เป็นความลับระหว่างพวกเราสักพักนะคะ